นี่คือฝั่งของบิ๊กต่อและบิ๊กเต่าครับ ต่อมานี่คือฝั่งของบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโอ๊คครับ สงครามระหว่างฝ่ายของผบ.ตร.ในปัจจุบันที่มีตัวแทนที่ดำเนินการไม่ต้องเหนียมอาย คือบิ๊กเต่าจรูญเกียรติปานแก้วที่ฟ้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพร้อมตำรวจ5นายกับทีมของบิ๊กโจ๊กที่นำโดยพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจน์พฤกษ์ฟ้องผบ.ตร.บิ๊กต่อฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่มันจะสงบไหมจากสตช.ปทุมวันครับ
ครับ
บอกว่าหลังจากมีการแต่งตั้งแล้วผบ.ต่อคือต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยจะเกษียณอายุภายในกันยายน 2567 นี่แหละ มีความพยายามที่จะต่ออายุราชการของผบ.ตร.ครับ แต่มติครม.ไม่ให้ต่ออายุราชการครับและนายกสั่งโยกย้าย ห้ามโยกย้ายนอกฤดูกาลครับ มันก็เท่ากับว่าในพื้นที่ของสตช.นายตำรวจชั้นนายพลที่จะก้าวไปสู่ผบ.ตร.จะเหลือแค่3นายครับ 1. พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเกษียณอายุราชการปีไหน
74
2. พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรบิ๊กต่ายเกษียณอายุราชการปีไหน
69
3. น้องสุดท้อง แต่ไม่ใช่คนสุดท้าย พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เพิ่งขึ้นมาเมื่อ ตุลาคมนี่แหละจากผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.เกษียณอายุราชการปีไหน
69เหมือนกันครับ
เห็นไหมครับอีกคนหนึ่งไกรบุญสวดทรงจะเลตำรวจที่เพิ่งแต่งตั้งมานั่นแหละครับที่จะชิงได้ มันจึงเกิดแรงกระแทกว่าถ้าไม่ได้แบบนั้นขอเสนออีกคนได้ไหม เสนอพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นเป็นผบ.ตร.แต่เป็นการแต่งตั้งนอกฤดูกาล
วงสุข ครับ
ปรากฏว่าทำไม่ได้ครับ นี่คือปัญหาทั้งหมดที่นำมาซึ่งปัจจุบันครับ ทำไมเป็นประจวบวงสุขบิ๊กจวบเนี่ยเป็นนายตำรวจที่ ตอนนี้รับผิดชอบงานบริหารงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรองผบ.ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ เป็นนายตำรวจที่กำกับดูแลในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่มาทั้งชีวิตครับ
ใช่ครับ
และก่อนหน้านี้ก็เป็นภาค 8ครับ
ครับคือถ้าจำกันได้พี่โอวันที่คุณทักษิณชินวัตรเท้าแตะประเทศไทย บิ๊กจวบเนี่ยแหละก็เป็นคนที่รับผิดชอบอารักขาขบวนของคุณทักษิณในการนำตัวไปยังสถานที่ต่างๆ
กำหนดเส้นทางโดยรับมอบหมายอำนาจจากผบ.ตร.ขณะนั้นคือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์
ครับอดีตผบ.ตร.
อดีตผบ.ตร.ให้ไปดูแลครับบิ๊กจวบสนิทกับใครไม่ต้องพูดถึง
ครับ
เยาวภาชินวัตรทักษิณชินวัตรแพทองธารชินวัตรสนิทสนมแน่นอนครับ
ครับ
ตอนนี้ในสตช.จึงบอกว่า จะ สงบหรือไม่มันอยู่ที่สองคนนี้ครับ สองคนนี้หนึ่งคือผบ.ตร.ต่อศักดิ์สุขวิมล สอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับสองรายเจอมรสุมรุมเร้าเหมือนกันผบ.ตร.ก้าวสู่ตำแหน่งได้1 ปีขึ้น1 ปีขึ้น1 ปีขึ้นแต่มาเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องส่วยทางหลวงครับ ส่วนบิ๊กโจ๊ก เป็นนายตำรวจที่ขึ้นมาด้วยอายุน้อยมาก46 ปีขึ้นผู้บัญชาการ48 49 ปีขึ้น ผู้ช่วยผบ.ตร.และก้าวขึ้นเป็นรองผบ.ตร.เจอคดีอะไรครับเจอคดีว่าด้วยเรื่องมินนี่พร้อมกับลูกน้อง5 นายครับ และตอนนี้กำลังเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องของ แรงกระแทกทั้งในส่วนของบิ๊กเต่าและปปช.ครับ
ครับเท่ากับว่าความขัดแย้งในองค์กรตำรวจสีกากีมันมีเงื่อนไขเรื่องตำแหน่งผบ.ตร.เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้องปฏิเสธกันเลยครับ ทุกกรณีทุกเหตุที่เกิดขึ้น มันนำมาสู่ปลายทางเดียวกันนั่นก็คือการเข้าสู่ตำแหน่งผบ.ตร.ในเดือนตุลาคม 2567 นี้ครับ บิ๊กโจ๊กตอนนี้เจอมรสุม หนักว่าด้วยเรื่องพัวพันกับ เว็บไซต์พนันและลูกน้องข้างกาย ตอนนี้กำลังเป็นพิษครับตอนนี้บิ๊กโจ๊กกำลังเจอมรสุมที่ต้องฝ่าด่านให้ได้ คือถูกแจ้งข้อหาตามปอาญามาตรา 157 ครับฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และกำลังเจอมรสุมอีกตัวหนึ่งก็คือปอาญามาตรา
ครับ
149 เรียกรับผลประโยชน์โทษจำคุก5 ปีถึง20 ปีครับ ฝ่าด่านนี้ไปได้หรือคลี่คลายมรสุมนี้ได้ ปลายทางไม่ไกลแต่ถ้าฝ่าไม่ได้แสดงว่าเส้นทางผบ.ตร.เดินไปไม่ถึงครับ และเรื่องราวตอนนี้ความพยายามของตำรวจโดยเฉพาะบิ๊กเต่า
ครับ
ที่จะล้วงคดีกลับมาทำคดีเองถึงมือปปช.เมื่อวานนี้ปปช.มีนัดหมายการประชุมคณะกรรมการปปช.กัน5 คนเพื่อพิจารณาว่าจะส่งคดีนี้คืนตำรวจไปสืบคดีต่อหรือไม่ หรือจะรับไว้พิจารณาเองผลปรากฏว่าเป็นยังไง
กรรมการปปช.ท่านหนึ่งไม่ได้เข้าประชุมนะครับก็เท่ากับว่าองค์ประชุมไม่ครบก็ต้องยื้อออกไปก่อน
เห็นไหมล่ะปปช.เลื่อนวาระนี้ออกไปไม่รับคำร้องและจะพิจารณาใหม่ไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ
ปัญหาคือ สงครามระหว่างฝ่ายของผบ.ตร.ในปัจจุบันที่มีตัวแทนที่ดำเนินการไม่ต้องเหนียมอาย คือบิ๊กเต่าจรูญเกียรติปานแก้วที่ฟ้อง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพร้อมตำรวจ5 นาย กับทีมของบิ๊กโจ๊กที่นำโดยพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจน์พฤกษ์ฟ้องผบ.ตร.บิ๊กต่อฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่มันจะสงบไหม
ครับ
ใครจะเอาอยู่ครับนี่คือหนังสือฟ้
ครับ
องเมื่อวันที่ฟ้อง 12 มีนา 67 ครับ
ครับ
ฟ้องต่อศาล22 ครับรับวันที่
ครับ
12 มีนา 67 ครับ ถ้าทุกอย่างตรงนี้คลี่คลายได้ รับประกันครับ องค์กรสตช.นิ่งครับแต่ตอนนี้ไม่นิ่งไม่นิ่งเพราะอะไรไม่นิ่งเพราะมันเกิดสงครามตัวแทนครับและสองฝ่ายต่างมีค่าย มีนายมี backup ครับ backup เป็นเช่นไรใครบ้างดูตรงนี้ครับ นี่คือฝั่งของบิ๊กต่อและบิ๊กเต่าครับ ต่อมานี่คือฝั่งของบิ๊กโจ๊กครับและบิ๊กโอ๊คครับ
<laughs> เชื่อมโยงกันได้เหรอครับพี่โอครับ
ไม่ต้องเหนียมอายบอกกันตรงๆตอนนี้เส้นทางของผบ.ตร.และเก้าอี้ผบ.ตร.คือตัววัดว่าจะดับร้อนหรือไม่ปีหนึ่งปีหนึ่งนะ เอาปีนี้ นายตำรวจชั้นนายพลในสตช.ระดับ
นายพล
นายพลที่เกษียณอายุกี่ราย
76 ราย
ระดับนายพลพลตำรวจเอกพลตำรวจโทและระดับรองผบ.กี่ราย
9 รายครับ
ตัวชิงก็จะเหลือเพียงเนี่ยที่เกษียณปีนี้บิ๊กต่อ พลตำรวจเอกสราวุธการพาณิชย์ พันตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้ช่วยพลตำรวจโทสุรพงษ์ชัยจันทร์รองจเรตำรวจ นี่พรึบเลยครับ
ครับ
ภาค 1ภาค 3ผบ.ตชด.เกษียณพรึบเลยเพราะฉะนั้นปลายทางของเก้าอี้ผบ.ตร.เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัด ว่าปัญหาในสตช.จบหรือไม่สองฝ่ายบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊ก จะเป็นเช่นไรไม่มีใครรู้แต่ผู้ท้าชิงในสตช.ตอนนี้ที่จับชิงเก้าอี้ผบ.ตร.จะไม่ไกลจาก ตรงนี้แหละครับหนึ่ง สุรเชษฐ์หักพาน
ครับ
ฝ่าด่านได้หรือไม่ถ้าฝ่าด่านได้เกษียณอายุราชการยาว 2574 ครับ 2
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบ.ตร.นะครับก็จะเกษียณอายุปี 69
เนื่องจากเกิด วันที่ 1 เดือนตุลาคมครับ 2500 นี่ เข้ารับตำแหน่งนะเกิดเนี่ยวันที่
ครับ
8 เดือนธันวาคม 2508 ครับ
ครับอีกท่านหนึ่ง
ท่านที่ 3 คือ
พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบ.ตร.ซึ่งจะเกษียณอายุราชการปี 69 เหมือนกัน
3 นายนี้คือตัวเต็งที่เป็นคู่ชิงโดยมีคู่เทียบถ้าขึ้นไปได้มีโอกาสมากคือ
ครับ ครับบิ๊กจวบ
พลตำรวจโทประจวบวงสุขครับเกษียณปีไหน
ปี 68
ปี 68 คือตอนนี้ถ้าไม่ตั้งปีหน้าก็ขึ้นยากครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยต้องดูว่าปลายทางทั้งหมด ของเป้าหมายใครจะก้าวขึ้นได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคดีความต่างๆและการลบกันตำรวจ ขององค์กรนั้น มีเป้าหมายปลายทางที่เดียวกันนั่นคือสตช.เพราะสตช.ปีหนึ่งปีหนึ่งมีงบ100,000 กว่าล้าน
ครับ
มีนายตำรวจ 230,000 กว่านาย มีรายทางเพราะรักษากฎหมายเต็มไปหมดครับ องค์กรนี้ จะสุขหรือไม่ วงการวงในบอกว่าไม่ช้าไม่นานครับ